สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสาม กุมเอ่อ สิบสาม มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องดีแล้วก็มีเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็คือผมจะมีส่งมอบรถครับ E สองร้อย E สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport นะครับ คันนี้เป็นรุ่นดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็ตกแต่งแบบ เอ เอ็ม จี นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบก็ เดี๋ยวพาดูรถคร่าวๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าเหตุผลอะไรถึงเลือกเป็นรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็วันนี้จะมีลูกค้านัดทดลองขับ ไม่ใช่นัดทดลองขับสิลูกค้าโอนจองมาเมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้เห็นรถยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดลองขับรถดูนะครับ เป็นรุ่น ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี นะครับ เอ เอ็ม จี Premium นะครับ แล้วก็ ตอนบ่ายนะครับของวันนี้นะครับ ผมจะต้องไปส่งรถลูกค้าเป็น GLA สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็จะ ถือว่าเป็นวันดีๆนะครับ ก็ มีงานเยอะเลยทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ เริ่มต้นคันแรกนะครับกับ E สองสองศูนย์ ดี นะครับ เดี๋ยวพาดูรถกันก่อนเลยครับ สำหรับสำหรับรถนะครับรุ่น E สองสองศูนย์ ดี เนี่ยก็จะได้ชุดแต่งแบบ เอ เอ็ม จี นะครับ นี่กระจังหน้าแบบ เอ เอ็ม จี นะครับ มี Diamond Grille นะครับ เป็นหมุดหมุดที่กระจังหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี High Performance นะครับ นี่ เปิดมาก็สวยๆนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ ลายใหม่นะครับ ที่มันจะมี เส้นเพิ่มขึ้นมาตรงตรงนี้ครับ เป็นเส้นที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับดีไซน์ของแม็ก ช่วยในเรื่อง Aerodynamic นะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ สำหรับรุ่นนี้คันนี้นะครับ เป็นสี ดำ นะครับ ภายในก็เป็นเบาะสีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ หน้าจอเป็น Wide Screen Cockpit นะครับ จอยาวๆเลย มี Blind Spot มี Keyless Go นะครับ เดี๋ยวดูดีไซน์ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับ เอ เอ็ม จี มีปลาย ทำเป็นปลายท่อออกสองข้างนะครับสำหรับชุดกันชนด้านหลัง ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับ พื้นที่เก็บของก็เยอะพอสมควรนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถกดปิดจากตรงนี้ได้ นะครับออปชันของรถก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆ ถ้าใครอยากดู รีวิวเต็มๆก็มีทำไว้แล้วนะครับ สามารถ เข้าไปดูในช่องของผมได้นะครับ ก็จะมีทำ คลิปที่อธิบายรายละเอียดของรถรุ่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอลูกค้านะครับ ลูกค้ามีเลิกตอนเก้าโมงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถครับ
ใช่ แต่บางทีอ่ะบางทีนะคืออย่างเงี้ยมัน มันไม่มีตัวหิ้วไง
ใช่ครับแต่ถ้าแต่ถ้าจะใส่ตัวที่มันทำงี้ครับกดตรงนี้ออกมา
มันจะหลุด
มันจะเป็นสามารถคล้องสายได้นิดนึง
เออใช่อ๋อ
แต่ว่า
เพราะอย่างเงี้ยมันจะหลุดเวลาเรา
คืออย่างเงี้ยเราสามารถพกใส่กระเป๋าถือได้เลยไม่ต้องเอาออกมาเพราะกุญแจรถเราเป็น
ใช่ใช่
keyless อยู่แล้วอ่าเราไม่ต้องกดกุญแจเลยก็ได้ครับ
เออไม่ต้องก็
เวลาสตาร์ทอ่าไม่ต้องพกไม่ต้องเอากุญแจออกมาเลย
ไม่ต้องกด เออ
ค่ะ
อ่าพก
เหมือน
เอออย่างนั้นง่ายหน่อย
พกใส่กระเป๋าไว้ได้เลยใช่ครับ
อย่างนั้นง่ายหน่อย
โอเคครับขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับคุณลูกค้า
อ่า
อันนี้คุณสิริพร
อ่า
ค่ะ
ของเฮีย
คมสัน
เฮียคมสันนะครับก็ เราก็ มาดูรถกัน ก่อนหน้านี้สักพักเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
สิ้นปีพอดีเลย
ช่วงต้นสิ้นปีช่วงธันวาใช่ไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้รู้จักกับผมจาก
น้องน้องชายแนะนำค่ะ
น้องชายครับผมน้องชายก็ดูมาจาก YouTube
คุณวสินทร์ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งเนาะแล้วก็ได้มาดูรถคันจริง
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้ต้องขออนุญาตสัมภาษณ์ว่า ชอบอะไรของรถรุ่น E สองสองศูนย์ ดี ที่เป็นดีเซลเพราะว่าตอนนั้นเราก็เปรียบเทียบกับรุ่น สามร้อย อี Hybrid ด้วย
อืม
ครับผม
อันนี้ดูแล้วมันเทคโนโลยีอะนะ
ครับ
รุ่นใหม่อะไรเงี้ยมันก็โอเคขึ้นมาเยอะ
ครับ
แล้วรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นี่แตกต่างกันเลย
อ่า
นะ
คันเก่าใช้รุ่น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เนาะ
เออใช่ E สองร้อย
รุ่นก่อนหน้านี้อ่า
E สองร้อย
E สองร้อย เป็นเครื่องเบนซินตอนนั้น
อ่า อ่า
ครับผม
มันก็เทคโนโลยีสู้รุ่นใหม่ไม่ได้นะดี
ครับ
ดีเซลเนี่ย benz เนี่ยมันแข็งแกร่งอยู่แล้วถ้าดีเซลนะ
ครับ
เออนะคือยุโรปเนี่ยถ้าซื้อดีเซลเนี่ยก็โอเค เบนซินมันจะสู้ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็รุ่นใหม่ๆก็พวกหน้าจอพวกอะไรพวก
หน้าจอระบบ
อ่าหน้า
นี้
มันสวยกว่าใช่
จอเออสวยกว่าเทคโนโลยีดีกว่า
ครับ
เรียกว่า เปลี่ยนหมดอ่ะ
ครับ
นะรุ่นเก่าจอนี่สู้รุ่นใหม่ไม่ได้เลยนะ
<laughs> ครับ
ก็ต้อง
แล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ได้
ต้องต้องเรียนรู้การใช้งานอีกพักหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวการใช้งาน อันนี้วันนี้อธิบายการใช้งานเบื้องต้นนะครับถ้าอธิบายเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ไหวแล้วก็ถ้ามีอะไรก็โทรหาผมได้ตลอด
ค่ะ อืม
เวลาอยากจะใช้ฟังก์ชันอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะว่ายังไงเราก็ต้องคุยกันเรื่อยๆ
อ่าได้
<laughs> แล้วก็ในส่วนของแอปเมื่อกี้ที่เราเชื่อมต่อ Mercedes มีที่ใช้ในมือถือ
ค่ะ
นะครับอันนั้นแอปก็จะช่วยบอกข้อมูลต่างๆของรถเดี๋ยวนี้รถเนี่ยเราแทบไม่ต้องดูแลเขาเลย เขาจะมีอะไรผิดปกติปุ๊บเขาจะแจ้งเตือนมาที่เราใช่ครับดูแลง่าย
มันก็จะโชว์โชว์ให้เห็น
แล้วขับ
ก็เลยชอบรุ่นนี้แหละชอบยี่ห้อนี้แหละหลายคนบอกให้เปลี่ยนเหมือนกันแต่พี่ไม่ชอบ
<laughs> ครับ ครับผม เนาะ
คือชอบแล้วก็โอเค
ต้อง ชอบดาวดวงดาว
คือชอบที่เขาเอ่อระบบ
<laughs> ครับ
ระบบหลายๆอย่างซึ่งเราเป็นผู้หญิงไงคะ
ครับความปลอดภัย
เราต้องพึ่งเขาอยู่
ครับผม
ในเรื่องของ สมรรถภาพหรือการเวลาขับรถแล้วเกิดมีปัญหามันก็จะแจ้งโชว์โชว์ให้เรา
ไอ้ที่นี่หมื่น
ครับ
ตลอดอะไรอย่างนี้มันก็จะดีอ่ะ
หมื่นกิโลแรกนี่
ทุกหนึ่งหมื่นกิโลครับอ่า
เออ
อืม
เข้าหมื่นกิโลแรกก็เข้าเช็คระยะ
สงสัยน้ำมันเครื่องต้องใช้ที่นี่ใช้แหละโมบิล
ของ Mercedes-Benz ครับ benz เขาผลิตมีจ้างจ้างบริษัทผลิตอ่าก็เป็นเกรดที่มาตรฐานของ benz ครับผมน้ำมันเครื่องแล้ว
เพราะที่นี่มันต้องเวลานั้นต้องใช้ฟูลลี่หมด
ต้องใช้ของดีครับ
เออ
<laughs> ดูแลเขาหน่อยเพราะเขาดูแลเรา <laughs> ครับผม
เป็นเรื่องปกติ
อ่าแล้วทีนี้ขอสอบถามเรื่องการบริการของของผมนิดนึงครับคุณสิริพร
ค่ะ
ได้รับการบริการจากผมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ ก็ประทับใจไงคะไม่งั้นก็คง
<laughs>
อ่าเวลาจะ
<laughs> ค่ะชอบ
ดีกลับมาหา
ดูแลดีค่ะดูแลดี
เพราะว่าการซื้อ ซื้อรถนะเราก็ต้องมีเช็คหลายที่
ครับ อ่าครับผม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออเราเคยไปที่อื่นแล้วมันไม่ประทับใจ
คือการบริการหรืออะไรการใส่ใจลูกค้า
อ๋อ ครับ
บางที่เนี่ยไม่ใส่ใจ
ครับ
เราก็จะมองผ่าน
ครับเพราะว่า
แต่ที่นี่โอเคนะคุณอำนาจใส่ใจกับลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้มาเป็นลูกค้ากัน
เพราะ ครับเพราะว่า ครับผมเพราะรถเนี่ยก็ต้องดูแลกันยาวๆเนาะครับผม
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็เมื่อสักครู่คุณสิริพรมี ให้ อั่งเปา
ค่ะ
<laughs> ก็ขออนุญาตพอดีผมจะมีไปทำบุญที่บ้านเด็กอ่อน
อ้าวเหรอ
ผมจะเอาส่วนหนึ่งใส่ร่วมทำบุญด้วยครับผม
บริจาคได้เลยค่ะพี่ก็เป็นคนทำบุญแล้วพี่เองก็เพิ่งแจกบริจาคข้าวสารสองร้อย คือค่อนข้างเยอะแล้วมีข้าวกล่องอีกสองร้อย
อ๋อครับผม
คือข้าวเนี่ยเที่ยวนี้ยังแต่ข้าวเที่ยวที่แล้วเพิ่งส่งไปสองตัน
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็แต่เที่ยวนี้เป็นข้าวกล่องประมาณสามร้อยกล่องพร้อมทั้งไอ้ตรงไอติมมันเด็กอะค่ะ
ครับ อ๋อครับพอดี
ก็บริจาคกันทั่วทั่วหน้า
ผมอาจจะไปบ้านเด็กอ่อนรังสิตก็เลยแบบ
อ๋อดีค่ะดีอนุโมทนาด้วยนะคะ
เอาไปบริจาคขอบคุณครับ
ค่ะดีค่ะดี
ครับก็วันนี้รับรถก็ขอให้รถคันนี้นำแต่ความสุขมาให้นะครับกิจการก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
<laughs> มีอะไรก็โทรหาผมได้ตลอดนะครับ
ขอบคุณค่ะได้ได้ได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเค ครับก็ส่งมอบรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเช้านี้หนึ่งคันกับ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี อ๋อไม่ใช่ E สองสองศูนย์ ดี ครับแต่ลูกค้ากำลังจะเข้ามาทดลองขับ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี นะครับหลังจากที่โอนเงินจองเมื่อวานนะครับก็เลยอยากจะมาขอลองขับนิดนึงนะครับเดี๋ยว รอลูกค้าลองขับแล้วสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบในการลองขับนะครับ ยังไม่รู้จัก ชื่อจัก
ชื่อคุณชื่อปุ๋ยค่ะ
คุณปุ๋ย
อ่าค่ะ
<laughs> คุณปุ๋ยก็ดูข้อมูลมาจาก YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปกติติด
ปกติแฟนดูเนาะ
ปกติแฟนติดตามคุณอำนาจมาตลอดเวลารีวิวรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบติดตามเราก็รู้จักทาง
ครับ ครับ
YouTube มาก่อนทีนี้ก็เลยติดตามดูมาตลอด
ครับ
ค่ะอ่า เห็นรีวิวเห็นอ่าไปส่งถึงที่ประทับใจก็เลยเลือกใช้บริการคุณอำนาจนะคะแล้วก็อ่าดูแลเป็นอย่างดีค่ะอ่าให้ความมั่นใจได้ว่าเราจะได้รถแน่นอน
ครับ ครับ
<laughs> อันนี้
<laughs> ก็วันนั้นที่คุยกันก็คือเมื่อวานที่ที่โอนจองเนาะก็
ค่ะ
เอ่อคุยกันเอ้ยมีรถจริงเหรอ
ค่ะ
ผมก็เลยวิ่งไปถ่ายรูปส่งให้
ค่ะ
อ่าก็
คุยกันประมาณสองวันนี่คือโอนจองเลย
ครับผม
<laughs> ค่ะเพราะว่ามั่นใจแน่นอนว่ามีรถ
อ่า
ก็เลยขอดูรถนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วทีนี้วันนี้ที่ได้มาลองขับ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี แล้วเป็นยังไงครับ
ค่ะอ่าปกติก็ใช้ C Class อยู่แล้วนะคะอ่าพอมาลอง
อ่า
ซี แอล เอส เนี่ยค่ะอ่ารู้สึกว่า ความมั่นใจในการขับขี่อ่ะเพิ่มมากขึ้น
อ่า
อ่านิ่มขึ้นอะค่ะแล้วก็รูปทรงสวยงามกว่าเดิมถูกใจค่ะ
ครับ ถูกใจ <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมไปส่งรถเนาะที่บ้านที่ปทุม
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเจอกันวันรับรถ
โอเคค่ะ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เตรียมขึ้นรถสไลด์แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ยาวๆครับวันนี้ ครับตอนนี้ก็ ออกเดินทางแล้วนะครับ นี่ รถขึ้นสไลด์ไปแล้วผมก็กำลังขับรถตามไปนะครับที่ สุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวไปเจอกันกับลูกค้าที่สุพรรณครับ รถมันลงแล้วนะครับไม่มาที่ อุทยานมังกรสวรรค์นะครับที่สุพรรณบุรี บ้านของ ภรรยาผมนะครับอยู่สุพรรณเหมือนกัน สวยมากเลยนะครับใครยังไม่เคยมานะครับ อยู่ตรง ในเมืองเลยนะครับในเมืองสุพรรณเลย แต่ว่าเอามาจอดคู่กันเลยก็จะเป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะครับกับ จี แอลเอ
อ่า
คันนี้คันใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งเอามาส่ง ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับว่า ชื่นชอบอะไรนะครับในรถ บี เอ็ม
รถ benz ใช่ไหม
เอารถ บี เอ็ม ก่อน <laughs>
รถ บี เอ็ม ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเรียนพี่อำนาจว่าเมื่อก่อนผมใช้ บี เอ็ม
ครับ
ก็ใช้มาหลายปีครับ
ครับ
แล้วก็เลยสุดท้ายก็มาเปลี่ยนเป็น benz
ครับ
นะครับคันที่แล้วก็เป็น benz แต่เป็น benz benz สปอร์ตคูเป้
รถสปอร์ตครับ
ก็เลยคือใช้มาสักพักมันรู้สึกว่า มันเตี้ยไป
มันไม่สบาย
ใช่ครับเวลาเดินทางอีกอย่างมันสวยแต่มันเท่
มันสวยอ่าแต่ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถนนบ้านเราเนี่ยมันขรุขระ
ครับ
ใช้ต้องระวังฮะ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะ ชีวิตเราอายุขนาดนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น เอส ยู วี จริงๆผมก็ชอบ เอส ยู วี อยู่แล้ว
ครับ
ก็ยังหาไม่ถูกใจไม่ได้ตอนแรกก็เลยสุดท้ายก็มาเห็นตัวนี้
ครับ
ตอนแรกก็ไม่ไม่ถูกใจเพราะเป็นรุ่นเดิม
อ่ารุ่นที่ยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าครับผม
นะครับรุ่นยังไม่ปรับไม่ปรับโฉมใช่ พอมาตอนหลังเนี่ยไม่กี่เดือนเนี่ยเดือนสุดท้ายธันวาก็ปรับโฉมก็เลยเอ้ยมีความคิดว่าเออถ้าปรับโฉมแล้วก็โอเคเพราะตอนแรกเรามีอคติว่าเช่นฝาท้ายก็ไม่มีไฟฟ้าอะไรก็ไม่มีไอ้นู่นไม่มี
ครับ อ่าครับผม
ผมว่ามันไม่น่าไม่สมควรกับ benz น่ะไม่สมพอปรับแล้วก็โอเค
ครับ ครับ
ก็เลยพอดีมาดู YouTube บ่อย
ครับผม
ก็ดูพี่อำนาจนี่แหละใน YouTube เพราะเห็นอยู่คนเดียว
ครับ
นะครับก็รีวิว benz benz ไปเรื่อยก็อีกอย่าง
ครับ
ผมก็เลยชื่นชอบ benz อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ benz เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแบรนด์ที่อันดับต้นๆของโลก
ครับ
นะครับแล้วก็สมรรถนะหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยผมว่ามันก้าวล้ำกว่ากว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับแล้วมันเวลาเราใช้เรารู้สึกว่าเออเรามั่นใจในตัวรถ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อะไรต่างๆแบรนด์เบอร์ต่างๆเนี่ยเราคิดว่ามันก็โอเคเหมาะสมแล้วก็ราคาก็ ก็โอเคในระดับที่ที่ถือว่าไม่สูงจนเกินไป
ครับ
เราสามารถที่จะซื้อได้นะครับ
ครับผม แล้ววันนี้ได้เห็นคันจริง
ครับ
เป็นยังไงครับถูกใจไหมครับ
ก็ผมจริงๆผมชื่นชอบจริงๆเนี่ยผมหาสีเทา
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีครับ
ครับ
ก็คือหมายว่าบริษัท benz ต่างๆก็ไม่มี
ครับ
จนก็เลยลองถามโทรถามพี่อำนาจว่าเอ๊ะมีสีเทาหรือเปล่าก็มีพอดี
ครับ
พอดีผมก็เลยแบบเอ้านั้นพอดีก็คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่างๆก็
ครับ
ก็รับได้เราก็มีความพึงพอใจว่าเพราะเราเป็นผู้ซื้อ
ครับ
เราก็โอเคตัดสินใจซื้อก็ใช้เวลาอาทิตย์เดียวเนาะ
ใช่ครับ
เนาะผมเป็นคนที่ซื้อรถง่ายอาทิตย์เดียวพอ
ครับ
นะครับและอีกอย่างอ่ะพี่อำนาจก็เป็นคนอัธยาศัยดี
ครับขอบคุณครับ
นะครับก็เวลาดูรีวิวดูนู่นดูนี่โดยเฉพาะไอ้การที่บริการมาส่งส่งลูกค้าถึงที่เนี่ยผมถือว่า เป็นการบริการที่ที่ดีมาก
ครับขอบคุณครับ
นะครับหายากที่บริษัทต่างๆที่ว่าจะลูกค้าอยู่เชียงใหม่เชียงรายยังไปส่งได้นี่ถือว่า
ไปหมดครับ <laughs> ครับผม
เออผมถือว่าสุดยอด
ครับ
นะครับผมก็ถือว่าขอบคุณพี่อำนาจมากนะครับที่มาส่งรถวันนี้
ได้
นะครับ
ครับผมยินดีมากๆเลยครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ยังไงก็ ใช้ บี เอ็ม ใช้ benz ก็รัก benz มากกว่าสักนิดนึง
ครับผมก็อย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดโอกาสหน้ามีโอกาสก็จะใช้ benz นี้แหละ
<laughs> ครับ
ถ้ามีเพื่อนฝูงอะไรก็ถ้าเขาจะมีโอกาสจะซื้อรถก็จะแนะนำ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ให้พี่อำนาจนะครับว่าไปติดต่อพี่อำนาจดูว่าจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับว่าจะได้รถยังไงอย่างผมหรือเปล่าอะไรต่างๆในอนาคตนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ปีใหม่ก็อวยพรให้พี่อำนาจเนี่ยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขายรถ ได้ดีๆตามยอดที่ที่ที่ตั้งใจไว้นะครับเป็นปีที่ดีของพี่อำนาจปีหนึ่งผมถือว่ารถคันนี้น่าจะเป็นรถคันแรกของปีนี้
ครับ ครับผม ใช่ผมส่งมอบคันนี้ปีแรกคันคันแรกครับผม
ใช่ไหมครับ ครับก็ขอให้เป็นรถคันแรกแล้วก็คันต่อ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 ไปเรื่อยๆ
ครับผม
จนในปีนี้ทั้งหมดนะครับถ้ามีอะไรก็ติดต่อผมได้ในเรื่องต่างๆได้ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นภารกิจหนึ่งวันนะครับสำหรับ การส่งมอบรถลูกค้ามาทดลองขับแล้วก็ไปส่งมอบรถที่ต่างจังหวัดนะครับที่สุพรรณบุรีก็ไม่ได้ไกลจาก benzbkk ออโต้เฮาส์กาญจนาภิเษกสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นวันที่สนุกและมีความสุขมากๆนะครับ อยากให้เป็นแบบนี้แบบ ทุกวันก็ไม่ไหวเนาะเอาแบบ สัก สองสาม วันทีนึงก็ดีนะครับ <laughs> อยากส่งรถเยอะๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ชื่นชอบ Mercedes-Benz นะครับอยากได้รุ่นไหนก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz K A I B E N Z นะครับ สนใจรถ benz อยากได้รุ่นไหนก็ add ไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะครับแล้วอยากทดลองขับผมก็มีรถให้ลองนะครับหลายๆรุ่นเกือบจะครบทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าสนใจ Mercedes-Benz ยังไงก็กดติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ